แม่ป้าเฮ็ดหยังกินคือหอมแท้
มีหมกไข่ปลา
ติ นั่งกินข้าวกับหยัง
ข้าวกับปลาอีฮื้อ
ปิ้งปลาอีฮื้อ หิวข้าวแต่เช้าแต่มื้อนี้นะ
แล้วกูบ่ได้กินข้าวแลง
ติ มันบ่เช้า
บ่ทันเช้าดอก เขาก็โมงครึ่งนึง
ติ เพราะว่ามันค่อยตื่นสวย เพราะว่ามันสวยแล้ว หมกไข่ปลาจ้ะ หมกไข่ปลาหอมหอมพี่น้อง ตื่นขึ้นมากะบ่มีเวียกหยังดอก แม่นหยังเฮ็ดหยังอยู่ในหม้อนะ
บวชกล้วยไปเลี้ยงผู้เฒ่า พันหมากพันพลู
ติ
กล้วยมันหลาย
ติ
จักสิไปเฮ็ดหยัง
เพิ่นสิเฮ็ดหยังมื้อนี้
พันหมากพันพลูอยู่ศาลากลางบ้าน บ่ได้ยินเพิ่นเว้าติ เพิ่นสิเฮ็ด บัดแนวซี่คือบ่ได้ยินนำเพิ่น
เพิ่นสิเฮ็ดหยัง
เพิ่นสิเอาบุญเบิกบ้าน
ติ แต่คือบ่ไปได้ซะนะ
กูเจ็บแขน
ติ
บ่ซั่นกูสิบอกใส่ติ
ติ แขนยกบ่ขึ้น
แขนกูยกบ่ขึ้นเนี่ย
จะไปนอนทับมันติ
บ่
แขนข้างใด
ข้างนี้ล่ะ ข้างขวานี่ล่ะ
นั่นว่าแล้ว ฟักจันคูน มื้อนี้เพิ่นบวชอันนี้ไว้
ไปเลี้ยงผู้เฒ่า เพิ่นพันหมากพันพลูว่าสิไปเองล่ะ แขนยกบ่ขึ้นก็เลยสิบ่ได้ไป เลยเฮ็ดซื่อ
เพิ่นเฮ็ดอันกล้วยบวชชีไว้สิไปเลี้ยงผู้เฒ่า ซั่นเขาก็สิเอาไปเพิ่นอยู่ เขาสิไปเอาขี้นั่นแห่มื้อนี้ ไปเอาขี้นั่นแห่ กะทิกระป๋องนั่นติ
กูซื้อมาใหม่เด้ล่ะ
ติ โอ้ แล้วซื้อมา
กูก็ซื้อมาใหม่เป็นด้วย กูก็คนด้วย กูบ่แม่นอันอื่นเนาะ
ติ
มันหมดแล้วก็ไปซื้อเพิ่นด้วย
สุกแล้วจ้า ถ้าเอาใส่ปากอย่างเดียวจ้า ย่างไปศาลากลางบ้านแล้วจ้านี่ เอากระต่ากล้วยบวชชีไปให้อีแม่ป้า เพิ่นกำลัง เพิ่นมาไปบุผู้เฒ่า ศาลากลางบ้านเฮ็ดปรับปรุงใหม่แล้วเด้ปีนี้ หาถ้วยหาบ่วงได้บัดเนี่ย ข้อยบ่ได้เอาถ้วยมา ข้อยถามหาถ้วยหาบ่วงกับอันอ้อมๆแอมๆแถวนี้ <laughs> ข้อยเอาแต่หม้อของหวานมา <laughs> เวลามาฮอดแล้วจ้า มีเจ้าจักอันพะนางนะ สอง สี่ หกพะนาง หกพะนางค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าได้มีน้ำติเนี่ย เดี๋ยวสิไปเอาน้ำมาให้ อีแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ เอา อีแม่ป้าแล้วฝากมาให้ เพิ่นจ่าเพิ่นเอาขี้หินแห่มาใส่แล้ว หินแห่ บุญเบิกบ้านเพิ่นมีขี้หินแห่ ขี้หินแห่ สวัสดีค่ะ บ่ทันได้มาครบแม่นบ่เนี่ย คือมาส่ำนี่
ก็บ่ได้มาเนาะ เฮาก็บ่ได้
เจ๊ป้าก็เฮ็ดกล้วยบวชชีมาให้ นี่เด้อ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้
ก
ล้วยบวชชีเนี่ย เจ๊ป้าลาวเฮ็ดมาให้
มาให้กิน
เมื่อยๆ เออ เดี๋ยวสิไปหามาให้อยู่ตอนนี้ บ่ได้ถือถ้วยมาแต่บ้าน ก็ถ้วยอะ
เออ
ถ้วยไก่สาว เออ ผู้สาว มีแต่รุ่นผู้สาวจ้า เพิ่นมาพันหมากพันพลู พุ้นน้ำอยู่ทางพุ้นจ้า จักโมงแล้วนะ 9 โมง จะบ่ได้ไปเพลเด้อแม่มื้อน่ะ จะไปเพลบ่
บ่
เสีย บ่ได้ไปเพล มาพันอันนี้แล้วก็บ่ได้ไปเพล
ลืมได้โทรมาจ้ะ
ฮะ โทร
มันมาบ้าน ก่อนบ่โทรมันอยู่
จ้า เพิ่นก็สิมาพันหมากพันพลูจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดอิหยังล่ะแม่น่ะ จะเฮ็ดหยัง จะหลงบ่ จะหลงบ่ปีนี้ ฮะ หลงบ่ เออจ้า ที่แม่ป้าลาวว่าลาวสิมาแล้ว ลาวอันนี้ ลาวปวดแขน ลาวปวดแขน ลาวฟักแขนคูนแล้วลาวปวดแขน เป็นอาจารย์ แขนคูน
ฟันฟืน ฟันฟืนก็ปวด
หมากนี่พันเป็นหมากเป็นหำติแม่ เพิ่นเฮ็ดในพิธีต่างๆ
เอาอันนั้น
เอาแต่ฟัน แห้งเฮ็ด
เอาฟืนมาไว้ให้สองรถเปียก
เพิ่นล่ะเพิ่นมีแม็กนี่
วางมันกวนหัวพุ่น มันจั่งใด๋ก็ใส่ได้ กินเลย แล้วว่าเราเอาวางเพิ่นเพิ่นก็กินเนาะ
อันนี้มา
กองมันน่ะนะ
ปล่อยฟังมือนั่นมือนี่
มันมาวางไว้ข้างมันก็ฟักเบิด